สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพวกเรามาเยี่ยมคุณลุงคุณป้าอีกแล้ว แล้วก็ไม่พลาดที่จะลงทุ่งขึ้นเนินเขาที่บ้านคุณป้านะคะ อุปกรณ์พร้อมเหมือนเดิมนะคะถุงมือเสียมเล็ก แล้วก็มีด <laughs> รออะไรลุยเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูหน่อไม้ด้วยนะคะว่ามันมีวี่แววขึ้นหรือยัง หน่อไม้ตรงนี้นะคะพันธุ์นี้มันจะขึ้นก่อน เดี๋ยวดูซิมีวี่แววหรือยัง พี่มิกบอกให้ระวังงูนะงูแมวเซาเยอะนะคะที่นี่มันชอบมาอาบแดดด้วยอะตอนนี้คือแบบ อากาศหนาวบ้างอุ่นบ้างมันก็จะออกมาตอนที่มีแดดนะคะ คิดว่ายังนะยังไม่เห็นเลย เดี๋ยวเดินเข้าไปดูมีขาตั้งกล้องอยู่ เราก็ค่อยๆจิ้มจิ้มจิ้มพงหญ้าไปมีงูมันก็จะเลื้อยหนีไปเองนะคะกุ๊กไก่ไม่กลัวงูอ่ะ แต่ถ้าเหยียบนี่ อันตรายนะคะพิษไม่เหมือนงูแมวเซาบ้านเรานะ งูแมวเซาบ้านเราพิษร้ายแรงกว่านะ ดูเถากีวีแห้งหมดแล้ว ปีนี้ไม่เห็นลูกเลย โดนลมพัดนะคะ เฉาหมดเลยอะ่ะ ยังไม่มีวี่แววหน่อไม้ เป็นแม่น้ำไหลลงมาจากบนภูเขานะคะ อันนี้เป็นโรงเลี้ยงสัตว์ร้างนะคะ กุ๊กไก่กำลังก้มดูผักป่าไปด้วยพูดไปด้วย <laughs> เผื่อมีเนาะ ข้างหลังนี่ก็มีหน่อไม้นะคะ โน่นดงนั้น ยังไม่มีแน่นอนนะคะ พันธุ์เนี้ยมันจะออกทีหลังพันธุ์ที่กุ๊กไก่พาดูเมื่อกี้ข้างหน้านะ เจอต้นฟันสิงโตนะคะ ครั้งนี้นะคะเราจะมาเก็บผักรวมกัน เจอผักอะไรเอาหมดนะคะครั้งนี้ ต้นเล็กๆนะคะฟันสิงโต ดูดิในพงหญ้าตรงนี้ก็มีต้นเล็กกว่าอีกอะ จิ๋วเดียวเอง เจอโสมฝรั่ง ครั้งนี้จะเอาโสมฝรั่งไปแกงซะละ ลองสิไม่เคยสักทีหนึ่งนะ อู้ หัวอ้วน โอ้โห อ้วนอะไรอย่างนี้เนี่ย ดูต้นเล็กนิดเดียวเองอะแต่หัวอ้วนมากเลย ต้นมันเล็กๆเนาะ แต่ก็ ถือว่าเป็นของดีมีประโยชน์นะคะ เป็นยานะ สรรพคุณเยอะมากๆนะคะ เหมือนยาครอบจักรวาลเลยอะต้นฟันสิงโต มาเจอดงผักกาดป่านะคะ จึงมึงจริงๆ ดงน้อยนี่ กลุ่มน้อยนี่นะคะ ข้างบนก็ไม่มีนะกุ๊กไก่ไม่เคยเห็นต้นมันเลยนะคะ สองฝรั่ง โอ้ยทำหัวขาดอีกแล้ว หัวใหญ่อยู่ด้วย น่าเสียดายจังเลย เสียงใครเดินมา เอ้า เขาพาคนมาดูที่แน่เลย <laughs> เพราะเขาขายที่ตรงนี้ เห็นคนใส่สูทต้องเป็นเอเจนซี่แน่ๆเลย ที่นี้จะต้องขายจริงๆแล้วนะคะ มีคนมาดูที่แล้วอะ ใจหายเหมือนกันเนาะ ตอนแรกก็อยากซื้อแต่ว่า มันไม่ถูกใจ 100% อะ พ่อนี่ห้ามนะคะ พ่อบอกไม่ให้ซื้อ พ่อบอกถ้าเราจะได้ที่ผืนนี้เขาต้องให้เรา <laughs> พวกเราอยากได้ที่บนภูเขา มากกว่าที่ไม่มีแม่น้ำไหลผ่าน ใกล้ๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ไม่มีถนนใหญ่ มันจะสงบเงียบมากกว่าเนาะเนี่ยได้ยินไหมคะ เวลาถ่ายวิดีโออะรถจะวิ่งผ่านบ่อยมาก กุ๊กไก่อยากได้ที่มันสงบสงบมากกว่านี้ ที่ตรงเนี้ยลุงอะ เคยให้เรามา เลี้ยงไก่มาเอาสัตว์อะไรก็ได้มาเลี้ยงตามใจชอบนะคะ แต่ว่า นี่เมื่อไม่ใช่ที่ของเราเราก็เลยไม่ทำเนาะ นู่น พี่มิกกับลุงนะคะโบกมือเรียก กุ๊กไก่จะขึ้นไปข้างบนซะหน่อย กลับดีกว่านะคะ เจอยอดถั่วลันเตาป่านะคะ มันอยู่ในดงกับต้นที่กินไม่ได้นะนี่กินไม่ได้นะคะ ดอกสวยเลยดอกคล้ายๆกัน ที่กินได้จะเป็นต้นนี้นะคะ นี่เดี๋ยวกุ๊กไก่จะเก็บไปด้วย ยอดอ่อนมากเลย คนไทยก็เรียกกระถินฝรั่งนะคะ แต่ความจริงแล้วมันคือถั่วลันเตาชนิดหนึ่งนะคะ เป็นถั่วลันเตาป่า เมื่อก่อนเนี่ยฝักเขาจะใช้ทำเป็นพวกซีเรียล พวกขนมปังนะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ล้างผักเรียบร้อย กุ๊กไก่เตรียมแกงแล้วนะคะ มีโสมฝรั่งนิดหน่อยนะคะ ได้มานิดเดียวเองตรงนี้ แล้วก็มีถั่วลันเตาป่า หรือที่คนไทยในต่างแดนเรียกกระถินฝรั่งนั่นเองนะคะ แล้วก็มีผักกาดป่า ได้มาจึ่งเดียวเหมือนกัน อันนี้เป็นต้นฟันสิงโตนะคะที่ได้มา มาเริ่มกันเลย กระชายนะคะที่เรามีในช่องแช่แข็ง กะทินะคะ นี่เป็นพริกแกงนะคะ พริกแกงแดงที่พี่มิกตำเอาไว้นะคะ ยังมีอีกหลายถุงเลยในช่องแช่แข็ง เดี๋ยวกุ๊กไก่จะแกงแบบแกงขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าจะประยุกต์เอา น้ำกะทิก็จะใส่แค่นี้นะคะ ใส่น้อยมาก แล้วก็ไม่ใส่ปลาร้า ไม่ใส่กะปินะ ปกติที่บ้านแกงขี้เหล็กจะใส่ปลาร้าแล้วก็กะปินะคะ แต่ช่วงนี้กุ๊กไก่ต้องงดนะ กุ้งหอยปลาพวกนี้ตอนนี้งดหมดเลยนะคะ ปลาร้ากะปิ เพราะว่าผื่นขึ้นเยอะมากเลย กุ๊กไก่เป็นภูมิแพ้เรื้อรังเนาะ ถ้ากินอาหารพวกนี้มันจะไปกระตุ้นนะคะ ให้ผื่นขึ้นเยอะ คือขาเนี่ยทั้งสองข้างเนี่ย คือคันมากเลย ตอนนี้มันร้องขอชีวิตแล้วบอกว่าไว้ชีวิตพวกฉันทีเถอะ <laughs> ขานี่ขึ้นเยอะมากนะคะ แล้วก็แขนนิดๆหน่อยๆ เลยงดก่อนนะ งดของอร่อยนะคะ อันนี้เป็นกระดูกไก่แล้วก็กึ๋นนะคะ เดี๋ยวใส่ลงไปเคี่ยวก่อน เดือดอีกรอบนึงใส่ผักลงไปให้หมดเลย เดี๋ยวมันก็ยุบไปเองนะคะ แกงเนี่ยกุ๊กไก่ไม่ชอบน้ำเยอะเลย ชอบแบบน้ำคลุกคลิกมากๆ ผักเราล้างน้ำไว้เนาะมันก็มีน้ำลงไปด้วย ดึงๆหกตรงไหนเก็บให้หมด
Il gelatino, vai.
กินด้วย
Vuoi? Questo o quello bianco?
Quello bianco.
Quello tutto bianco?
ที่ ขอบคุณค่ะ นี่พี่มิกชวนกินไอติมแล้ว <laughs> ปรุงรสด้วยพี่หมึกของเรา เสร็จแล้วนะคะ น่ากินมาก กลิ่นหอมมากๆเลย ไปหม่ำๆกัน